โอ้ยว้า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 ย ว้าย โอ้โหเนื้อดีๆแบบนี้ทิ้งไปเฉยๆเลยอย่างนั้นเหรอ ทำไมเธอถึงทิ้งมันล่ะเนี่ย นี่นี่เธอ นี่ เธอคิดจะว่าฉันอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ในเนื้อสัตว์นะ มีสารฮอร์โมนชนิดหนึ่งอยู่เป็นจำนวนมาก มันก็จะกระตุ้นสมองของเสือทำให้มัน คลั่ง ได้ใช่ไหม เออคุณหญิงไป คุณกำลังพูดอะไรอยู่เหรอ เออ ไม่ไม่กล้าให้ให้อาหารเสือใช่ไหมล่ะ ก็เลยต้องหาข้ออ้างแบบนี้ใช่ไหมะ <laughs> ไม่ยอมรับอย่างนั้นเหรอ ในเนื้อเนี่ย มีกลิ่นของ นี่ไปทันแหลกตัว แรงมาก จนแทบจะไม่ได้กลิ่นอย่างอื่นเลย แล้วทำไมเนื้อที่คุณให้ฉันมาเนี่ย มันถึง มีกลิ่นพวกนี้ล่ะ คุณไปอย่าพูดมั่วๆนะคะ พี่เฟิงกินเนื้อวัวมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนี่ อืม ใช่แล้ว ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหา แต่ทำไมวันนี้ถึงมีปัญหาล่ะ ดูเหมือนว่า มีคนที่มีเจตนาไม่ดี แทรกซึมอยู่ในตระกูลลูกนะคะ คุณไปคุณอย่าพูดไปทะเลถลายนะ ฉันเป็นผู้เพาะพันธุ์ของพี่เฟิง หากเกิดอะไรขึ้นกับพี่เฟิงฉันจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน ไม่มีทางที่จะทำแบบนี้แน่ อืม เป็นข้อแก้ตัวที่ดีนี่ ถ้าไม่เห็นเธอเนี่ย พกน้ำหอมกลิ่นนี้ตลอด ฉันคงจะเชื่อจริงๆซะแล้วสิ ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาฉันก็ได้กลิ่นเธอแล้ว ถ้าฉันเดาไม่ผิดนี่คงจะเป็น ยี่ตู่แน่นอน เออ จะทำไม ยี่ตู่เป็นพืชสมุนไพรพิษกลิ่นหอมเย้ายวนใจของมัน สามารถทำให้สัตว์ร้ายหลงไหล และทำให้มันอ่อนโยน แต่กลิ่นหอมนี่ยังมีพิษอยู่ด้วย หากสูดดมเป็นเวลานาน สัตว์ร้ายจะค่อยๆอ่อนแอลง และเสียชีวิตได้ ดังนั้นจะถูกมองว่าเป็นยาเสพติดในบางพื้นที่ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเลี้ยงพี่เฟิงได้แย่ขนาดนี้ ชาติก่อน ฉันไม่คิดว่า ฉันติดอยู่ในตระกูลลู่และเสียชีวิตด้วยภาวะซึมเศร้า แต่ฉันก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดจากการที่พี่เฟิงถูกวางยาพิษโดยการให้อาหารด้วยสารต้องห้าม <laughs> คุณไปนี่คุณฉลาดจริงๆนะคะ ทำไมไม่ดมกลิ่นนี้ล่ะ รับไปสิ เอ๊ะ กลิ่นของเสืออีกสามตัว เอ๊ะ เสือไม่ชอบให้อาณาเขตของมัน และพื้นที่ส่วนตัวถูกบุกรุกโดยเสือตัวอื่น บ้าจริง หลบไม่ทันแน่ เอ่อ ลู่จิ้นเจอ ผมเลยอยากจะใส่คุณไว้ใต้เสื้อผ้าของผมซะจริงๆเลย ประโยคนี้ชาติที่แล้ว ฉันคิดว่ามันเป็นคำพูดที่แรงมาก และฉันต้องทุกข์ทรมานกับคำพูดนี้มาตั้งหลายปี วันนี้ฉันเข้าใจความหมายแล้วว่าคำพูดเหล่านี้มันคือการบ่งบอกว่า คุณปกป้องฉัน ลู่จิ้นเจ๋อ อืม ลู่จิ้นเจ๋อ คุณลู่ฉันทำผิดเพราะสับสนอยู่ เออฉันขอให้คุณยกโทษให้ฉันด้วย หักแขนขาของเธอ แล้วก็โยนเธอออกไปซะ คุณควรที่จะดีใจที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บ ไม่อย่างนั้น ฉันคงฆ่าเธอไปนานแล้ว พี่ลู่ พี่ปล่อยฉันลงก่อนได้ไหม อย่าขยับ ไม่อย่างนั้น ผมจะไม่รับประกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ อาจารย์เย่ คุณลูกบอกให้คุณกลับไปก่อนแล้วไปรอฟังข่าวจากที่บ้าน น่าสนใจจริงๆ ลู่จินเจ๋อทิ้งฉันไว้ตับลำพังในห้องอ่านหนังสือ เพื่อเธอโดยเฉพาะเลยเนี่ย อย่าขยับ ให้ผมดูซิว่าคุณได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ว้าว ไม่คิดว่าลู่จินเจ๋อจะใจร้อนและหยิ่งผยองขนาดนี้ ผู้หญิงคนไหนที่ทำให้ลู่จินเจ๋อเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ขอดูหน่อย เย่ซีเฉินเพื่อนสนิทของลู่จินเจ๋อขึ้นชื่อเรื่องความเป็นคนเจ้าชู้ในวงการ โอ้ย เย่ซีเฉิน ไปเถอะเอี้ยน ทำไมยังอยู่ล่ะ ฉันก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่ากลับไปรอข่าวนะ พี่ลูกพี่พาเธอกลับมาจะแต่งงานกับเธอจริงๆเหรอ ตระกูลไปใจดำยังไม่พูดถึงไปเจ้าเอี้ยน เธอแค่หน้าตาสวยจริงๆแล้ว เป็นยังไงพวกเราก็รู้ดีนี่ ถ้าพี่ชอบคนสวยจะมีหลายคนอยู่นะ ที่สามารถแนะนำให้พี่รู้จักได้นะ เยซีเฉิน ถ้าคุณอยากพูดว่าฉัน ก็พูดลับหลังได้นะ ไม่จำเป็นต้องพูดต่อหน้าฉัน คนที่แต่งงานกับพี่จิ้นเจ๋อคือฉัน ไม่ใช่ตระกูลไป พวกเราสองคนรักกัน มันเกี่ยวข้องอะไรกับคุณล่ะ ไม่จำเป็นต้องมาพูดอะไรด้วยซ้ำฮะ ดีคุณ เอาเลย กลับไปได้แล้ว กลับไปรอฟังข่าวจากที่บ้าน เออโอเค โอเค ฉันออกไปก็ได้ แต่พี่ลูกงานเลี้ยงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า พี่อย่าลืมไปนะ ถ้าพี่จะไปเธอไประวังซูเจียนหน่อยนะ ฉันได้ยินมาว่าเธอเตรียมจะกลับประเทศแล้ว เอ๊ะ เธอคือคุณหนูใหญ่ของตระกูลซู เติบโตมากับจิ้นเจ๋อตั้งแต่เด็ก แอบหลงรักจิ้นเจ๋อจึงเกลียดฉันสุดๆ งานเลี้ยงเมื่อชาติที่แล้ว ฉันถูกบังคับให้ไปงานเลี้ยงพร้อมกับจิ้นเจ๋อ แต่กลับไปดึงดูดความหึงหวงจากซูเฉียน ในงานเลี้ยงเธอหาเรื่องฉันทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้า เสียชื่อเสียง และกลายเป็นตัวตลกในสายตาของทุกคน ชีวิตนี้ฉันจะไม่มีวันให้เธอได้ทำสำเร็จแน่ เอาละ คุณควรอยู่ที่นี่ก่อน แล้วพี่จิ้นเจ๋อจะอยู่กับฉันไหมล่ะคะ เออ แต่พี่จิ้นเจ๋อฉันต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ไม่ต้องกังวล ผมเตรียมชุดไว้คุณแล้ว ว้าว ชาติที่แล้วทุกครั้งที่เปิดตู้ก็มักจะเต็มไปด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับใหม่ๆ ฉันทำได้เพียงยืมมันและไม่เคยหวงแหนมัน แต่ตอนนี้ พี่จิ้นเจอ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ตามพี่จิ้นเจอ ฉันจะกลับไปโรงเรียนเร็วๆนี้ เพื่อเตรียมตัวสอบเข้าวิทยาลัย บางทีฉันอาจจะมาได้เฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์นะ ชาติก่อนฉันพยายามหนีจากจิ้นเจ๋อทุกวิถีทาง ทำให้จิ้นเจ๋อกลาดเกลี้ยวจนขังฉันไว้ที่คฤหาสน์ตระกูลลู่ พลาดโอกาสเข้าสอบโควต้า ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว จิ้นเจ๋อเขาน่าจะยินยอม พี่จิ้นเจ๋อ ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ ฉันแค่อยากเรียนให้หนักเพื่อที่จะมีคุณสมบัติที่จะยืนเคียงข้างพี่จิ้นเจ๋อได้ มันไม่ได้มีความหมายอย่างอื่นเลยจริงๆ ฉันสาบาน อืม เออได้จริงๆเหรอคะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แค่บอกก็พอแล้วเหรอ ทำไมชาติที่แล้วฉันถึงไม่เคยคิดจะสื่อสารดีๆกับพี่จิ้นเจ๋อเลยนะ พี่จิ้นเจ๋อคะ ฉันรักคุณมากนะ จุ๊บ <laughs>